เดต ไอ ดี นี้ไปถึงไหนกัน แล้วก็ผมจะทำอะไรบ้างกับ ไอ ดี นี้ก็สามารถติดตามกันได้ครับผมสำหรับใครที่พร้อมดูแล้วผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม LINE Rangers ในราคาที่ถูกในตัวเกมเป็นอย่างมาก ผมขอแนะนำเป็นมารุช็อปกันเลยนะผมบอกได้เลยว่าทุกแพ็กเกจนะผมได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์กันเลย การันตีความปลอดภัยนะผมเพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า สาม ปีแล้วนะผมสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซีรีส์ หนึ่งร้อย วัน อี พี ที่ สาม ด้วยนะผมสำหรับ อี พี ที่ สาม นี้ผมจะอัปเดต ไอ ดี นี้ไปถึงไหนกัน แล้วก็ผมจะทำอะไรบ้างกับ ไอ ดี นี้ก็สามารถติดตามกันได้นะผมสำหรับใครที่พร้อมดูแล้วผมผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอถัดไปด้วยนะผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับผมล็อกอินเข้าเกมมาผมผมก็เข้าเป็นทางด้านของตัวเลียวนาร์ดปกติ เก้า ดาวนั่นเองผมหรือหลายๆคนเรียกกันว่าด็อกเตอร์เลียวนาร์ดเก้าดาวนั่นเองล็อกอินเข้าเกมมาผมในวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรอัปเดตเข้ามามากผมอ่ะแล้วก็ตาราง comeback ผมก็ได้เป็นเหรียญศักยภาพมานั่นเองสำหรับวันนี้ผมผมก็จะมาทำการฟาร์มตามปกติเลย อันดับแรกแล้วก็เข้าไปที่ห้องทดลองก่อนเนื่องจากว่าผมผลิตวัตถุดิบในการสลับตัวของท่านไอไว้นั่นเองอ่ะสำหรับวัตถุดิบตรงนี้ก็เป็นวัตถุดิบที่ค่อนข้างที่ใช้ระยะเวลาในการผลิตค่อนข้างที่นานมากๆผมสำหรับวัตถุดิบของท่านไอหลังจากที่ผมผลิตวัตถุดิบของท่านไอเสร็จผมผมก็เลือกที่จะอัปเกรดห้องทดลองเป็นเลเวลที่ สิบสามนั่นเองสำหรับห้องผลิตคริสตัลโนก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่เยอะเหมือนกัน หลังจากที่ผมผลิตทุกอย่างเสร็จผมผมก็เลือกที่จะทำการ เปิดกล่องโนมอ่ะกล่องตรงนี้ก็เป็นกล่องอีเวนต์โทเค็นนั่นเองถึงแม้ว่าโทเค็นตรงนี้อ่ะตัวเรนเจอร์จะหมดไปแล้วนะแต่ว่าของรางวัลก็ยังคุ้มค่าอยู่ในการเปิดนะสำหรับใครที่ตามล่าตั๋วกาชาหรือว่ากบแปดดาวก็ยังคุ้มค่าอยู่สำหรับกล่องตรงนี้ หลังจากที่ผมเปิดกล่องเสร็จผมผมก็ทำเหมือนเดิมเลย คือการไปตะลุยด่าน stage หลักนั่นเอง ก็ด่าน stage หลักของผมผมผมจะตะลุยจนถึงด่าน สี่ร้อยสี่สิบสี่ แต่ว่าผมก็ดันเจอปัญหาผมสำหรับการไต่ด่านของผมเอง ก็คือการฟาร์มด่านของผมอาจเจอบอสที่ค่อนข้างที่ถึกเอาการมากๆผมแล้วก็ทำให้เกมผมเดินหน้าไม่ค่อยรวดเร็วสักเท่าไหร่ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะไปทำการปั้นตัวของชากะนั่นเอง เพราะว่าบอสค่อนข้างที่โหดมากๆแล้วก็ค่อนข้างที่เล่นยากมากๆผมผมก็เลยตัดสินใจว่าจะไปปั้นตัวของชากะมาแบกทีมนั่นเอง แต่ว่ากบของผมยังไม่ครบนะผมผมก็เลยตัดสินใจว่าจะยัดกบเท่าที่มีไปก่อน แล้วก็กบของผมก็ขาดไม่ค่อยเยอะด้วย ผมก็เลยตัดสินใจปั้นตัวของชากะมาแบกทีมนั่นเอง หลังจากที่ผมปั้นตัวของชากะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยผมผมก็เริ่มที่จะเอาตัวของชากะไปตะลุยด่านผมเพราะว่าอยากจะทดสอบว่าตัวของชากะมันเก่งขนาดไหนกันก็ยกระดับทีมได้ขนาดไหนกันนั่นเอง พอลองเอาไปทดสอบในด่าน stage หลักปุ๊บผมผลประกอบการที่ได้คือเล่นด่านค่อนข้างที่ง่ายมากกว่าเดิม แต่ว่าก็ยังเจอบอสด่านนี้ตกร่วงเป็นมะม่วงเหมือนเดิมอยู่ผมอ่ะก็ถือว่า ทำให้ทีมโหดขึ้นมาเล็กน้อยแล้วกัน แต่ก็ยังไม่สุดผมเนื่องจากว่าตัวของชากะยังไม่ max นั่นเองอ่ะผมก็จะพยายามปั้นตัวของชากะให้ max ผมอ่ะและอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็เป็นทางด้านของมารูช็อปนั่นเองสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆเกม Ranger ในระบบ iOS ผมก็สามารถไปเติมไปได้ที่มารูช็อปได้เลย เนื่องจากว่าในระบบ Android ตอนนี้ผมที่ไหนก็ไม่ได้รับเติมกันแล้วผมสำหรับสาย Android ที่อยากจะเติมก็ต้องเติมในระบบ iOS เท่านั้นผมอ่ะก็สามารถไปเติมไปได้ที่มารูช็อปได้เลย บอกได้เลยว่าได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยสำหรับใครที่สนใจเติมผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description และใต้คอมเมนต์เลยผมอ่ะหลังจากที่ผมปั้นชากะมาปุ๊บบอกเลยว่าทีมผมโหดขึ้นมาอีกหนึ่งระดับเลย พอผมเคลียร์ด่านเสร็จผมผมก็เลือกที่จะไปตะลุยด่าน พี วี พี นั่นเอง เนื่องจากว่าขนนกใน พี วี พี ผมเหลือทั้งสิบขนนก และผมก็มีเวลาเหลือเฟือมากๆ ผมก็เลยจัดการมาทำการตี พี วี พี นั่นเอง บอกเลยว่าผมตีไปทั้งหมด ห้า เกมผมผลประกอบการที่ได้ก็ถือว่าค่อนข้างที่โอเคมากๆเลย ใน ห้า เกมนี้ผมเจอทีมที่ค่อนข้างที่โหดค่อนข้างที่เยอะมาก แต่ว่าผลสุดท้ายแล้วผมก็ชนะมาทั้ง ห้า เกมเลยผมสำหรับรอบนี้ พี วี พี ในรอบนี้ผมอ่ะก็เดี๋ยวก็จะน่าจะเห็นผมมาทำการดันลีก พี วี พี ยาวๆเลยผมเนื่องจากว่าไอ้ทีนี้ผมยังไม่ได้ดันลีกเลยผมแล้วก็ Ranger ผมยังไม่ค่อยเก่งผมก็เลยตัดสินใจว่าจะมาเล่น พี วี พี แบบนี้ไปก่อนเดี๋ยวถ้าถึงเวลานี้ผมจะมาดัน อี พี ถัดๆไปนั่นเองสำหรับซีรีส์หนึ่งร้อยวัน อี พี สามในรอบนี้ผมก็คงต้องตี พี วี พี ยาวๆแล้วก็ไปฟาร์ม stat ยาวๆเพราะว่าผมต้องการความแข็งแกร่งให้กับทีมเอง หลังจากที่ผมตี พี วี พี ครบทั้ง ห้า เกมผมผมก็เริ่มที่จะมาทำการตี raid โคลาโบนั่นเอง หรือว่าหลายๆคนเรียกกันว่า raid ตัวของซีโร่ฟุคุผมทำ damage ได้ไม่ค่อยเยอะผมในเกมแรกก็เกมที่สองบอกเลยว่า damage น้อยมากๆ ถึงแม้ว่าผมจะเอาตัวชากะมาใส่ทีมเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมก็ตาม แต่ว่า damage ของผมยังไม่พอที่จะฆ่าบอสด่านนี้ได้ผมบอกเลยว่าตัวของซีโร่ฟุคุเก่งมากๆเลยสำหรับตัวของซีโร่ฟุคุผมอ่ะหลังจากที่ผม raid ครบสามดาวผมอ่ะผลสรุปที่ได้คือผมสร้าง damage ไม่ค่อยเยอะผมผมก็เลยตัดสินใจว่าจะมาปั้นตัวของท่านไอเป็นร่าง Ultra เองบอกเลยว่าร่าง Ultra ค่อนข้างที่ยกระดับทีมได้เยอะมากผมสำหรับตัวของท่านไอหลังจากที่ผมปั้นท่านไอเสร็จนะผมผมก็มาดูที่ event puzzle นั่นเองอ่ะผมก็ขาดอีกไม่กี่ชิ้น ผมก็เลยตัดสินใจไปฟาร์มทางด้านของ puzzle นั่นเอง ผมตัดสินใจไปฟาร์ม puzzle มาผมแล้วผมก็เก็บครบเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็รับทางด้านของ Event Puzzle เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมหลังจากที่ผมรับ Event Puzzle เสร็จแล้วผมผมก็ตัดสินใจไปปั้นตัวของแจ็คเดอะริปเปอร์เป็นร่างปกติแม็กนั่นเองบอกเลยว่าตัวของแจ็คเดอะริปเปอร์ก็เป็นตัวที่เก่งเหมือนกันผมผมก็เลยตัดสินใจว่ามาปั้นตัวของแจ็คแม็กนั่นเองสำหรับ อี พี ที่สามนี้ก็คงไม่น่าจะมีอะไรเยอะมากแล้วผมสำหรับใครที่รอติดตาม อี พี ที่สี่อยู่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์ให้ผมด้วยผม อี พี ที่สี่ก็น่าจะมาเร็วๆนี้แหละผมสำหรับ อี พี ที่สามนี้ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ผมสำหรับใครที่รอติดตาม อี พี ที่สี่อยู่ก็อย่าลืมติดตามกันได้ผมบอกเลยว่าไอ้นี้มีการอัปเดตอีกแน่นอนก็จะมีการอัปเดตแบบระยะยาวด้วยผมหลายคนก็อาจจะเห็น ไอ ดี นี้ไป run อยู่ที่ลีก Master ก็ได้ผมก็สามารถติดตามกันได้เพราะว่า ผมก็จะแนะนำวิธีในการเล่นสไตล์ของผมแล้วกันว่าผมเล่นแบบไหนแล้วก็ทำแบบไหนบ้างทำอะไรบ้างในแต่ละวันนั่นเองอ่ะสำหรับ อี พี ที่สอง สามนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ลงอ่ะและอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็เป็นทางด้านของมารูช็อปนั่นเองสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ก็สามารถไปเติมไปได้ที่มารูช็อปกันได้เลยนะบอกได้เลยว่า rate ราคาประหยัดมากๆก็ได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยสำหรับใครที่สนใจผมก็สามารถทักแชทเข้าไปสอบถามแล้วก็สอบถาม rate ราคากันได้เนื่องจากว่า rate ราคาก็อาจจะมีการปรับขึ้นปรับลงเล็กน้อยนะอ่ะสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ใต้ description และใต้คอมเมนต์เลยนะผมสำหรับ อี พี ที่สามนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะผมสำหรับใครที่รอ อี พี ที่สี่อยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์มาได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมเพื่อที่จะทำให้ อี พี ที่สี่มาเร็วขึ้นนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เปิดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆในช่อง iSunFunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ